สวัสดีค่ะสวนตั้งสินนะคะพิกัดหมู่สิบเอ็ดซอยลำสังกะสีสิบเอ็ดตำบลคงจินดาอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเป็นสวนปลูกต้นไม้ป่ามะลิพันธุ์ไทยนะคะตอนนี้นะคะเราก็กำลังขนต้นกล้ามะลิพันธุ์ไทยนะคะขนาด ห้าสิบถึงหกสิบ เซนต้นละสองร้อยบาทนะคะขนาดพร้อมลงดินปลูกเลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้ขนต้นกล้าให้ลูกค้าจำนวนหกสิบต้นนะคะพร้อมจัดส่งสินค้าให้พรุ่งนี้เลยค่ะต้นสวยพร้อมปลูกเลยค่ะทางสวนนะคะมีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อสิบต้นค่ะจะแถมให้หนึ่งต้นนะคะซื้อครบห้าสิบต้นขึ้นนะคะจะแถมให้สิบต้นแถมสองต้นนะคะ ทางสวนนะคะจะมีโปรโมชั่นอีกค่ะซื้อครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจะแถมเมล็ดงอกให้จำนวนสิบเมล็ดพร้อมปลูกเลยค่ะเม็ดสวยสมบูรณ์นะคะตอนนี้เราก็กำลังขนย้ายต้นมะลิพันธุ์ไทยแล้วนะคะไซส์นี้นะคะได้ไปรับรองไม่ผิดหวังเลยค่ะเพราะว่าต้นสวยมากๆเลยค่ะ แตกยอดนะคะรากเดินดียอดสวยมากใบสวยนะคะไม่มีแมงกินนะคะทางสวนไม่ได้ฉีดยาแล้วที่สำคัญใช้ถุงใหญ่เผื่อรากแก้วหมดปัญหารากขดด้วยค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะสามารถแวะเข้ามาเลือกชมได้เลยค่ะเรามีสินค้าจำหน่ายตลอดทั้งปีนะคะสวนเปิดทุกวันเลยค่ะแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ ทางสวนมีผลมะลิสุกให้ทุกท่านชิมฟรีด้วยนะคะรสชาติผลจะหวานมันอร่อยมากค่ะผลนะคะเอาไปแช่เย็นก็อร่อยนะคะเนื้อจะเนียนๆค่ะกลิ่นจะไทยๆนะคะเป็นผลไม้หาทานยากค่ะ สำหรับท่านใดนะคะชื่นชอบการปลูกไม้ป่ามะลิพันธุ์ไทยไม้โบราณไม้หายากนะคะ ลองแวะมาเที่ยวชมสวนดูก่อนได้นะคะจะร่มรื่นมากๆเลยค่ะไม้ตัวนี้ปลูกแล้วไม่ผิดหวังนะคะเพิ่มออกซิเจนเยอะด้วยค่ะอยู่ใต้ต้นใจเย็นมากๆเลยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึงหน้าสวนแล้วนะคะเราก็กำลังจะไปเลี้ยงต้นกล้ามะลิพันธุ์ไทยนะคะให้ลูกค้าพร้อมส่งสินค้าให้พรุ่งนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศการเพาะต้นกล้ามะลิพันธุ์ไทยนะคะเราก็จะมีสแลนคลุมให้ลูกค้าค่ะแล้วตั้งเป็นระบบสปริงเกอร์ให้น้ำชื้นทุกวันนะคะ มะลินะคะจะเป็นไม้ป่าที่แทบจะไม่ทิ้งใบนะคะจะชอบความชุ่มชื้นนะคะ จะเน้นให้น้ำหน่อยต้นจะงามนะคะต้นด้านหน้านี้นะคะที่ทุกท่านเห็นนะคะจะเป็นต้นมะลิพันธุ์ไทยนะคะอายุแปดปีค่ะออกผลปีที่ห้าออกผลมาแล้วสามปีนะคะฟอร์มต้นนะคะจะตรงสวยมากๆเลยค่ะผลนะคะถ้าแก่ร่วงเองค่ะตกน้ำก็ลอยนะคะอันนี้เราจะปลูกไว้ใกล้ริมน้ำหน่อยนะคะ ไม้มะลิพันธุ์ไทยนะคะดูแลง่ายมากๆเลยค่ะถ้าท่านใดสนใจแวะมาเที่ยวได้นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะวันนี้แอดมินขอตัวก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปเลี้ยงต้นไม้ให้ลูกค้าแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
แล้วก็ทำมันไม่ขาย